นะ กูมือกูมือ
สบายดี สบายดีพี่น้อง โอ้ มีแต่คนมีเงินเนาะ ป้าโธ่ บ่นึกว่า เอาโก้ย ธรรมดาได้เงินแท้นี่ ลุงเบิ้ลก็ได้เงิน สาวมนก็ได้เงิน บ่าวเพชรก็ได้เงิน บัดนี้
ปันพูดกันว่าเวทสิเมียบ้านพี่น้อง
มานาน้อยก็สิเมือป้ายายเด้อบ่ลูก โอ้โก้ย ฝนมาดม มาหอมยายเด้อ สิเมือป้ายายเด้อ มานาน้อยก็ได้ ตัวน้อยก็เมือ เข้าโรงเรียนนะ มื้ออื่นวันจันทร์ลูก
เข้าโรงเรียน
เข้าโรงเรียน
เดี๋ยวเราจะมาหากันนะแม่
เออ
ทางนี้มา
ขอให้เฮงๆ
เออ ทางนี้บ่ทันได้เมือกับทางนั้นมา มนต์น่ะยังถ่าบ่ทันได้แล้ว
ครับ คืนนั้นไปอีก
ถ่าบัตรถ่าเบอร์พี่น้อง ยังเฮ็ดเบอร์บัตรบ่แล้ว ถ่าบัตรก่อน
แล้วบ่ไปตาสแต็ก แล้วบ่ไป
ถ่าเมือบัดเดียว แม่มอนก็สิเมือหลิ้นคือกัน
แล้วก็
แม่เบิ่งทางนี้เฮ็ดหยังอันนี้
สบายดีพี่น้อง แต่ว่าสิเฮ็ดส้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดส้มหน่อไม้ เออ นี่ได้ส้มหน่อไม้ คั่นใส่หยังใส่ข้าว
ใส่ข้าวกระเทียมเรียบร้อยแล้วเด้อ กันหมู หนังหมูสามชั้น
ใส่หนังหมูนำบ่นี่
เออ แต่ว่าผัก
โอ้ย คือบ่ซอยเนาะ ซอยเอาหนังหมูซอยบางๆ นั่น มันจังได้คัก ไปผักหมุนบัดนี้บ่คักแล้ว
อ๋อ
อันนี้ส้มตำไผสิกินอันนี้ บ่าวเพชร
เออ เพิ่นไปให้อ้ายซื้อ
เออ ซื้อปิ้งไก่ ข้างในไก่ สิห่อส้มหน่อไม้พี่น้อง นางหลาเพิ่นเป็นเคยเฮ็ดดอก แม่มอนบ่เป็นเฮ็ดดอก เพิ่นเฮ็ดเป็น เฮ็ดห่อคืนเดียว มื้ออื่นก็ได้กินแล้วเด้นี่ ส้มเพิ่นก็ส้มได้แล้วนี่
เบิดมื้อเดียวก็ที่ห่อหลายก็เบิดมื้อนั่นโลด ก็เป็นมื้อใหม่แล้ว
เออ
ได้แต่เรือนะ โอ้ย ให้มันเป็นวิเทใช่วะ
หลานสาวขอเตรียมตัวใส่เกิบเด้อ สิเมือมุกดาหารแล้วเด้อ ซ้ำเพิ่นยังพอตีนใส่ลุงอะนะ โอ้ย เอ้ย หยอกลุง หยอกหยอก โพ่น ใส่เกิบเอ้ย จะสู้แท้อีหลาสิเมือแล้ว เออ เดี๋ยวยายตามเมือนำหลังเด้อ ยายตามก้นเมือนำหลังเด้อ โอ้ย ทางนั้นก็กินนมแม่เลย แพนต้า
เอาลักษณะแบบนี้นะ
แพนต้า
ชัดเจนอะไร
แพนต้า คน
แพนต้า แพนต้า แพนด้าลูก
กินนมแม่นะพวกนั้นก็ได้พวก เอาไปกิน สู้ไปกินแหนนมแมวแม่สู้ฮะ
คำแพนต้านะมันเป็นน้ำสไป
นางดุกดิกกระนางดุกดิก เอ้ย เป็นตาแพงมาหน่อยค่อยไปเบิ่งก็พี่น้อง เป็นตาแพงแท้ๆ มาเบิ่ง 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 มีแต่โตอ้วนๆ จะมีโตอ้วนๆ ให้ลูกกินลูก ให้ลูกดูดนม ลูกดูดนม อันนี้ แฮงเป็นตาซังอันนี้ เฒ่าเฮงอันนี้
เข้าเฮียน
เฒ่าเฮง เฒ่าเฮงอันนี้
ไปหยังน่ะ
เบิ่ง อันนี้ข้าวน้ำโชค
ไปเข้าเฮียนอยู่ห้องได้นี่
มึงก็
ไปสิคุมเลย
ป้า
ใช้เวลา เอาที่มันข่อย ม.1 นี่ข่อยสิคุมแต่ข้าม.3
หากิน กินสู่กิน เห็นกินนมแม่ซื้อ เออ มันมาให้กินเลย อยู่พุ่นน่ะนมเพิ่นเบ่ง <laughs> นมเพิ่นเบ่งอยู่พุ่นน่ะ ลูกเพิ่นบ่ได้กิน เห็นนางหลาเมือละแล่นนำก้นจากมาน่ะ อุ้มมาซะ
น
อนเฝ้านั่นแหละ ข่อยไป คันข่อยไปเฮือนนั่นสาวน้อยน่ะ ไปนำเราได้ คันข่อยอยู่ก็อยู่ คันข่อยไปข้ามหัวแจ็ดไปนำเราได้
ไปได้
นางอันนั้น ข่อยบ่ได้ซื้อขนมมาให้เจ้า นางดุกดิก
เออ บ่ไป
โพน
เฮาย่างแล้วแม่นไป
นางดาราน้อย
คืนนี่หั่น
เมือเข้าโฮงเฮียนแล้วมื้ออื่น
ไปทางลัดได้มื้อคืนนี่หั่น
ไปไส
เอ้า เอาสิเมือเฮือนผัวเด้ เพิ่นก็ไปทางลัดได้ เพิ่นย่านเฮาฮ้าย เพิ่นกลับมาแม่ ป้าที่โตมันไปฮอดครึ่งทางแหละ
ทางนี้ก็สิห่อหน่อไม้พี่น้อง เอาห่อหมดด้วย ห่อแบบใด เฮ็ดคือห่อส้มนี่บ่ ห่อแบบใด
เอาห่อ คือห่อส้มแล้ว
เพิ่นสิห่อเฮ็ดส้มหน่อไม้เด้อพี่น้อง
สมมุติไปส่งก็ได้ เพราะว่ามันถิ่นมันบ่มีตำรวจตำรวจ
ยัน
กลางค่ำมันมาค่ำมาคืน มากลางวันมันค่ำ ผู้ชายนั่นแหละไปส่ง
ส่งคืนเงินมัน ก็บัดนั้นน่ะ
เจ้านั่นแหละไปส่งงาน ป้าเฮ็ดห่อใหญ่ใช่บ่นี่
เอา มันใบใหญ่
ตัวเอาห่อห่อเอา
มันใบใหญ่เลย มันใบใหญ่เลย จะใหญ่แล้วมันจะอิ่ม
เฮ็ดห่อใหญ่เลย
เออ
ห่อแน่น
ๆ
เจ้า
หนังหมูน่าจะซอยใส่ ไปเฮ็ดมัน
โอ้ ห่อแต่นั่น
ผัดไปสับให้มันหมุน
หมุนโลด นำกันโลด
เบอร์โทรก็มี โอ้โห มันก็ยาก เบอร์ก็มี กูก็มีเบอร์มึงอยู่
มีเบอร์พยารถสิได้ไปลัดข่อยสิเมือเลยได้
เผาเมือไปใส่เผาเมือ
บ่แล้วทางนั้นถากข่อยเลย
ถ่ายยังน่ะ
อ้าว
อ้าว เขาก็มีเวียกเลยเนาะ นี่ข่อยสิเมือเลยได้
เออ เออ อันนั้นซะ กูสิไปส่ง มาแล้วกูสิแล่นไปลัด
ข่อยสิเมือเลยได้
กูย่านมาค่ำหั่นมนมัน
คันมันค่ำ คันบ่ค่ำแล้วกะมึงมาเลย
อยู่เข้าใจอยู่บ่นะ
คันมันค่ำ อ่ะ บ่ค่ำ
หากบ่ค่ำดอก ยังเว้นไปคราวเดียวก็ฮอดแล้วด่านนะ
บ่ค่ำ
มันบ่ได้เฮิง คราวเดียว
ค่ำแล้วกูสิไปแล้วนะ ไปแล้ว
คราวเดียวก็ฮอดแล้วด่านนะ
หม่องกูย่านเด้อบ้านดงบังเด้อ
เมือโลด
เออ หม่องกูย่านนะ ย่านแต่ตัวบ้านดงบังนะ
บ้านกูมีย่านค่ำแล้วกูไปแล้ว
เออ แล้วก็วัด
นี่ เตรียมเมือแล้วเด้อ บ่าวเพชรก็จะเมือแล้วเด้อพี่น้อง
ไปป้าไว้ลูก
บ๊ายบาย
บาย จุ๊บ
อุ้ย บ่ปานไปกรุงเทพฯ
จะไปแล้วเด้อ
ฮะ สิเมือแล้ว ไปเมือ เอานมให้
เอาบ๊ายบาย เอาจุ๊บบาย จุ๊บบาย
ไป เมือ
ยาพอก็เตรียมแล้ว เพิ่นต้องเมียพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยังมีภารกิจไปโรงเรียนนะแม่เนาะ
เออ มื้ออื่นมาเข้าโรงเรียน
ปิดเทอมหมดแล้ว เขาจังล่องนะแม่เนาะ
เออ ไป ไปเมือ
ไปยังไง
กินนมก่อนบ่
กินนมก่อนมานั่น เอาว่าคือสินอนแท้เนาะบัดนี้
มันจะอยากหลับเลยได้หา ข้อยเบิ่งเจ้าซึมๆ แล้วอยากนอนเลยได้นะ
เออ นอนนำรถเลยเด้
ข้อยนอนรถแล้วแบบนี้นะ ขี่รถไปนี่นอนรถ
พอสังเกต พอบ่ใส่ให้นี่ พอซ่อมเบิ่ง เฮ็ดเองเป็นได้ไหม
ใส่เอง
ใส่เอง
แต่กันอยู่ต่อหน้าพ่อกับเมียนี่ ให้ใส่นี่
นั่งมอไซค์เมือนี่หลับเลยนี่ แม่น หลับนำรถเลย แล้วอยากนอนแล้ว ข้อยเบิ่งตาเบื่อๆ เลย อยากหลับเลย
จริงมันฮ้อนๆ ได้ไหม คือมันบ่สบาย
เมื่อเลย
ยามีอยู่ เสือ
ยาอยู่เฮือนน่ะก็บ่อึด ยากินมันน่ะ
ฮ้อนก็
ค่าตั้งกล้อง
ไปแล้วเด้อ นางมนต์มาส่ง
บ๊ายบายง่ายแล้ว บ๊ายบายง่าย
บ๊ายบายลูก จุ๊บบายลูก
บาย
จุ๊บบาย อ่ะ จุ๊บบายเลย
บาย
ไปกรุงเทพฯ ก่อน
ฮอดบ้านเถิงเฮือนปลอดภัย นางมนต์มาส่ง คราวเดียวก็ฮอด บายบายลูก บายบาย ไปเมือ ตลอดปลอดภัย ฮอดบ้านเถิงเฮือน ไปแล้ว เมือแล้ว หลานข่อย หันมาทางนี้อีก บาดนี้ห่อส้มนางหล่าพี่น้อง
ห่อส้มกินเอง
ห่อส้มหน่อไม้ เออ ได้สี่ห่อเลย เอาห่อ นางแอก็มาเล่นนำ
คืนนี้ เจ้าเมือนอนพุ่นเดิกบ่ เจ้าเขามานอนพุ่นฮะ
แจ้งแล้ว
เป็นอะไรหย่าเจ้า
โอ้ ยังนั่นนะ เขามีสถานเช่าแอร์ เขาบ่ได้เข้าไปหาหย่า
บ่ได้เข้าไปใกล้เราเลย
เออ บ่ได้เข้าไปใกล้ ว่าเอากินข้าวกินน้ำอยู่บ่
กินข้าวหลาย
กินข้าวได้อยู่
ย่างไปห้องน้ำได้เพิ่นว่าเออ
นี่
ว่าเก่งแล้ว
นี่ย่างได้แล้วก็ดีแล้ววะ คันว่าย่างได้เลย
ว่าคือเก่งแท้ว่า
ยุงกัด กัดในมึงนี่ อ้าว ไปตบทางไหน พี่บ่อนละขมับ ไปเล่นบินนะ เออ เราย่างได้แล้ว กินข้าวก็หลาย
ไปคลองก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เออย่างเองแล้ว นี่ อลีมีเหือมีแฮงเลยวะ
ตอนแรกนี่สองเทื่อ
บ่ บ่แล้วสิบ่ลืม
กินกลางเว็นหั่นห้าหกเทื่อ
บ่กินหลาย บ่กินเก่งแล้ว กินกับจิหล่อนะ คนละเงิด อันนี้เรามัก
กินข้าวหลายแท้
จิหล่อนะเรามักอยู่แล้ว
กินเทื่อละน้อยหากกินหลายเทื่อ
เออ
เฮิงๆ กิน เฮิงๆ กิน
เรากินข้าวได้ ดีแล้วเรากินข้าวได้ แล้วก็เป็นแล้วก็หมกบ่ ปิ้งจังแซ่บจังหอม มันเป็นแล้วก็ปิ้งมันจังหอม หมกในใบตองนั่นแหละ
ปิ้งคาใบตองเลย
เออ ปิ้งคาใบตองเลยมันจังหอมหน่อไม้นะ แซ่บ ใส่เส้นร่อนก็ได้ มีเส้นร่อนใส่
เออ
คั่นคักๆ แล้ว
มันใส่หลายอันนี้
ใส่เส้นร่อนนะ
มันบ่ได้เจ้าสิเฮ็ดมุน โอ้ เวียกหลายอย่างเฮ็ดได้ มันสิได้เฮ็ดจักเทื่อ บ่สิแล้วค่ำปึก
ผ้าอันนั้นแหละ ซุมเจ้าตากฝนตากแดดอยู่หั่น เจ็ดแดดเจ็ดหมอกบ่กู้เลยเนาะ
อ้าว ฝนตกอยู่ตลอดเนาะ
บ่กู้ มันแห้ง มันแดดพอบ่กู้
มันบ่ได้กู้ มันบ่แห้งก็บ่ได้กู้แล้ว ของฝนตกใส่
มายามใดก็เห็นตากอยู่
ตากอยู่คือเก่า
เลยหาแล้วผ้าอันลูกข่อยซื่อๆ มันอยู่นำแม่มันแหละ
เสื้อข่อยเอาเข้าไปตู้เลย จะขี้ฝุ่นถืก เอาเข้าห้อยในตู้นะ เสื้อข่อย โอ้ ทางนั้นก็กุมแหนนมแม่อยู่พุ้น
นมหมดอายุ
นางแพนด้า แหนนมแม่อยู่
ข้างล่าง
เออ ถ้ามันสิกิน ถ้ามันสิแหน
เออ มันบ่ได้มีน้ำนม มันแหนไป
ปีนความปีนง่าย
แหนกินทำลาย
เจ็บเบิดแล้ว แข้วเต็มปาก ยังให้ลูกดูดอยู่
แพง
เฮ้ย แข้วเต็มปาก แข้วแหลมๆ นะ บ่ได้ตัดแข้วมันออกซะ แค่ตัดแข้วแหลมมันนะ
ตัดออกพี่ช่าง
เดี๋ยวมันแหลม กัดข่อยยังเจ็บตีนมันกัด
กัดอะไรแล้ว กัดอัน ไปดูดนมเพิ่น ดูดนมแม่ซูซี่แม่ก็หนีปะเฮือน มันก็ไปนอนอยู่เทิงบันไดพู้นแม่ก็
หลีกเพิ่นหลีกลูก
เออ เพิ่นก็ฮ้องหาแม่แล้วก็ถึกแล้วบัดนี้ แม่หนีปะเพิ่นเด้ แม่หนีปะเพิ่นก็ฮ้องสนั่นหวั่นไหวแหล้ว
เงียบแล้ว มานาเมือแล้วเงียบแล้วบัดนี้
จอมบุญเมือ
<laughs> เหงานอนแล้วเบิ่นหลับไปนำรถแล้วนอนนะ เหงานอนแล้วอยากนอนแล้ว ตาเสือบๆ แล้ว
อันเนาะมาตอนเช้า อันคืนมื้อน่ะนะเนาะ มื้อน่ะ มื้อตอนเช้าค่ะ เป็นไข้เลย นำมานาค่ะ
หาบ่อนฝังซะเด้อ อันกอหน่อไม้นะ ฝังทางใดเนาะ กอหน่อไม้นี่ ฝังทางเทิงพี้ใด จะไปทางลุ่มมันบวม มันต่ำ
บวมน้ำมันตาย
ฝังทางเทิงพี้ เออ พี้ทางพี้
กำแพงตัวนี้ฮะ
เออ ฝังทางเทิงพี้
กำแพงฮะ
เอาทางเทิงพี้แหละ ฝังทางเทิงพี้ มันจังอันนั้นวิดน้ำ จังบ่บวมน้ำ อยู่ทางนั้นมันบวมน้ำ ทางกกกระถินนะ เบิ่งนางหล้าเพิ่นห่อ ห่อส้มเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีอิหยัง มาเฮือนมาซานก็จังซี่แหละ วิถีชีวิตครอบครัว กินหยังอยู่หยัง
นี่ว่าพริกดิบ พริกสุก
บ่มีพริกดิบ สมมุติธรรมดาใส่พริกดิบ
อย่าดอก เพราะมันได้
พริกสุกบ่คักดอก พริกสุกใส่อันละหน่วย ใส่พริกแดงเลยปะ ที่ใจวาย พริกดิบแล้วใส่มันจะกัดคัก กัดพริกดิบ
บ่มีแม่ ของมัน มันซื้อแต่พริกแดง สิเจาะอยู่เฮือนบ่
คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮือนมาซานมาหลิ้นนำลูกนำหลาน นางมนต์เพิ่นก็มาส่ง
นี่แหละ
มานาน้อยกับผัวเพิ่นแหละ
ปั่นเครื่อง
เพิ่นแหละ อีกทิศหน้าจังสิเมือนำหลัง
ตามมืออยู่ตรงนี้
สิเมือหลิ้นพุ่นแหละ โอเค พี่น้อง บายเด้อพี่น้อง
บายพี่น้อง
เอ๊ะ หาวอนๆ หิวนอนบ่นางเอ
ไปนอนพุ่นนะ
ไปนอนไส
นอนอยู่เฮือนย่าเอา
ไปหลิ้นพุ่นบ่
นอนอยู่เฮือนอา
คนหลายบ่กลางคืนนะ
บ่
บัดมื้อมีก็มีเนาะ
ย่านว่าคนมาหลิ้นมาอุดอบอุ่นลาวหั่นบ่มีบ่
ปานเอาบุญ มื้อเราออกมาจากโฮงหมอน่ะ
มื้อเราออกมาใหม่ก็มีหั้นแหล้ว เดี๋ยวนี้เขา
สองมื้อสองคืนเลย
เอา โอเคพี่น้อง บาย